ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ วันนี้ครูซันจะพาทุกคนไปเล่นเกมกันค่ะ เป็นเกมถามตอบ ทดสอบความรู้ของเราดีไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วตามไปเล่นเกมกับครูซันเลยค่ะ คำถาม กล่าวกันว่ามุสลิมในประเทศหลังม่านไม้ไผ่มีมากกว่าคนไทยทั้งประเทศเสียอีก อยากทราบว่าหลังม่านไม้ไผ่คือประเทศใด
คำตอบคือประเทศจีนค่ะ
คำถาม ถ้าชายกลางจะเข้ารับอิสลาม ต้องกล่าวคำปฏิญาณต่อหน้าอิหมัมว่าอย่างไร
คำตอบอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
คำถาม มลาอิกะฮ์ท่านใดยังไม่ได้ทำหน้าที่ของตนเองเลย
คำตอบอิสรอฟีลค่ะซึ่งตอนนี้นะคะสังจรดอยู่ที่ปากของมาลาอิกะฮ์อิสรอฟีลแล้วนะคะและดวงตาของท่านก็แหงนดูเพื่อรอคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาค่ะรอเป่าสังเมื่อถึงวันกิยามะห์นั่นเองค่ะ
คำถาม อัลกุรอานถูกประทานลงมาในเดือนอะไร
คำตอบในเดือนรอมฎอนค่ะ
คำถาม สุเราะห์ใดในอัลกุรอานยาวที่สุด
คำตอบสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ค่ะ
คำถาม นบีมีจำนวนกี่ท่าน
คำตอบมีประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน คนเลยค่ะ
คำถาม นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีบุตรชายและบุตรหญิงรวมกันทั้งหมดกี่คนคะ
คำตอบเจ็ดคนค่ะ
คำถามค่ะ มนุษย์คนแรกที่จะฟื้นขึ้นมาในวันกิยามะห์คือใคร
คำตอบนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองค่ะ
คำถาม สิ่งใดคือกุญแจสู่สวงสวรรค์
คำตอบการละหมาดยังไงล่ะคะ
คำถาม คนที่สุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเป็นเพื่อนของใคร
คำตอบเป็นเพื่อนกับชัยฏอนค่ะ
คำถาม เหตุการณ์น้ำท่วมโลกเกิดขึ้นในสมัยนบีใดคะ
คำตอบนบีนูห์ค่ะ
คำถาม ผู้หญิงคนแรกที่เข้ารับอิสลามเป็นใครคะ
คำตอบท่านหญิงคอดียะห์ค่ะ
คำถาม นบีคนใดถือกำเนิดมาโดยที่ไม่มีบิดาแล้วก็ไม่มีมารดาคะ
คำตอบนบีอาดัมไงล่ะคะ
คำถาม นบีท่านใดเป็นช่างไม้
คำตอบนบีนูห์ค่ะ
คำถาม สัตว์ชนิดใดที่มุสลิมสามารถทานได้โดยไม่ต้องเชือดค่ะ
คำตอบ มีตั๊กแตน ปลา แล้วก็สัตว์ทะเลทั้งหมดเลยค่ะ
ต่อไปค่ะ คำถาม กลิ่นเลือดของผู้ที่ตายในสงครามศาสนามีกลิ่นหอมเหมือนกับกลิ่นอะไร
คำตอบเหมือนกับกลิ่นกัสตุรีค่ะ หรือชะมดเชียงนั่นเอง
คำถาม การลงโทษที่เบาที่สุดในนรกเป็นแบบใด
คำตอบชายผู้หนึ่งจะสวมรองเท้าที่ทำจากไฟนรกค่ะความร้อนจะเดือดพล่านจากเท้าไปจนถึงสมองของเขานั่นคือที่เบาสุดแล้วค่ะ
คำถาม ม้าของท่านนบีชื่อว่าอะไร
คำตอบชื่อว่าอัลกอสวะค่ะ
คำถาม ล่อของท่านนบีมีชื่อว่าอะไร
คำตอบชื่อว่าอัดดุลดุลค่ะ
คำถาม ลาของท่านนบีชื่ออะไร
คำตอบชื่ออุไฟค่ะ
คำถาม ดาบของท่านนบีชื่ออะไร
คำตอบดาบของท่านนาบีมีชื่อว่าดุลฟากอรค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเกมการถามตอบในคลิปนี้ค่ะ ใครตอบได้หมดเลย หรือใครตอบได้กี่ข้อ ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ
และครูซันหวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคน ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ครูซันด้วยนะคะ